มีตัว นี่อ๋อมีคาเฟ่ มีตั๋วขายพวก adventure ต่างๆนะ มีตั๋ว ป้องกันตัวเอง ลูกอะไรวะเนี่ย ลูกอะไรเนี่ย ขายส้มโอเลยอ่ะ ลูกอะไรอ่ะ อ๋อมีร้านอาหารด้วยเหรอเนี่ย ใช่ ช้างน่ารักเนี่ยขาย น้องมีอาหารขายให้ช้างไหม ข้างหน้าใช่ไหมโอ้ไม่เห็น น่ารักน่า เชือก มีหลายเชือกเลยอ่ะ 1 2 3 4 5 เพียบเลยช้าง ทาซาน อ๋อนี่โดด มีพวก adventure ด้วย อะไรนี่อะไรอ่ะ นี่ adventure มีโดดหอนี่ไง ไม่มีคนมาโดดเลยอ่ะเลยไม่ได้ถ่ายให้ดู เพียบช้างเพียบเลยว่ะ ช้างมันนะ มีโดดนะ ไม่มีคนมาเล่นเลยจะได้ถ่ายให้ดู สะพานนะ เจอ ถ้ามีเด็กมาเล่นก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลย นะสะพาน adventure ปีนขึ้นแล้วก็โดดสลิงฮะ ช้างมาแล้วอ่ะ บ๊ายบายช้าง ช้างมาแล้ว มีหลายเชือกเลยนะ วันนี้ปลูกส้มเขียวหวาน ต้นส้มเขียวหวาน ครับ มีอาหาร พี่อาหารขายให้ช้างตรงขายตรงไหนฮะ โอ้เดินไปข้างหน้าเหรอโอ้โหเดินกลับไปอีกฮะ เนี่ยมีหลายเชือกเลยน่ารักจัง อันนี้ช้างมาแล้วน่ารัก โอเคขอบคุณทุกคนที่ไปดูนะครับพี่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรแคมป์ช้างใช่ไหมฮะ แคมป์ช้างพัทยานะครับแนะนำมาเที่ยว น่ารักใช่ โอเค มาแล้วช้าง